กฎเจ็ดข้อ ทำอย่างไรไม่ให้เงินหมดก่อนสิ้นเดือน เคยรู้สึกไหมว่าแต่ละเดือนเราต้องสู้กับรายจ่ายที่เยอะแยะมหาศาล เคยรู้สึกไหมว่าเงินมักจะหมดก่อนทุกครั้งที่จะถึงสิ้นเดือน แล้วเราจะแก้ยังไงดี เครดิตบูโรระบุว่า รายจ่ายในชีวิตประจำวันที่หมดไปกับสินค้าฟุ่มเฟือย จนทำให้บางคนมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่เคยเพียงพอ และใช้หมดก่อนสิ้นเดือนเสมอนั้น เป็นเพราะเกิดจากการบริหารการเงินที่ไม่มีประสิทธิภาพ แต่เรียนรู้และแก้ไขได้ ดังนี้ หนึ่ง สร้างแรงจูงใจทางการเงินในแต่ละเดือน เช่น ตั้งใจจะออมเงินแบบฝากประจำ สองพัน บาทให้ได้ทุกเดือน จะไม่ซื้อของฟุ่มเฟือย จะเก็บเงินไว้โปะหนี้ให้หมด วิธีนี้จะช่วยสร้างวินัยทางการเงินที่ดีขึ้น สอง กำหนดวันสำหรับใช้จ่าย และวันที่จะไม่จ่ายเงินออก ให้สร้างกฎในทุกๆเดือนขึ้นมาว่า มีวันไหนบ้างที่เราจะใช้จ่ายเงิน และวันไหนที่ห้ามใช้จ่ายเงิน ส่วนคนที่ต้องออกไปทำงานทุกวันก็อาจเลี่ยงเท่าที่ทำได้ เช่น ทำอาหารไปทานเอง ไม่ซื้อของกินจุกจิกเพิ่มเติมเป็นต้น สาม วางแผนการเงินร่วมกับครอบครัวหรือคนใกล้ชิด ให้ลองสร้างกฎการเงินร่วมกับใครสักคน วางแผนและร่วมกัน ช่วยทำช่วยคิด เพื่อช่วยให้เรามีความรับผิดชอบในเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างระมัดระวังมากยิ่งขึ้นค่ะ สี่ ปิดสิ่งกระตุ้นต่อพฤติกรรมการใช้จ่าย ปรับพฤติกรรมโดยปิดกั้นสิ่งกระตุ้นต่างๆ เช่น หลีกเลี่ยงการออกไปใช้จ่ายด้วยอารมณ์ที่ไม่ดี เพราะเราจะใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผลในการตัดสินใจที่จะซื้อของชิ้นนั้นๆ ห้า อย่าเพิ่งซื้อของใหม่ถ้าของที่มีอยู่ยังใช้ได้ หลายคนอาจจะคิดว่าเงินเดือนออกแล้วให้รีบซื้อของตุนไว้ตั้งแต่ต้นเดือนจะได้อยู่ยาวจนถึงสิ้นเดือน ทั้งๆที่ของเก่าก็ยังคงมี นั่นยิ่งจะทำให้เงินเราหมดก่อนโดยไม่จำเป็นนะคะ และสินค้าที่เราซื้อค้างไว้แล้วเนี่ยอาจจะหมดอายุกลายเป็นว่าเสียเงินเสียทองซ้ำซ้อนกันอีกก็ได้ค่ะ หก เช็คลิสต์รายจ่ายของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ตรวจสอบรายรับและรายจ่ายของตนเองอยู่เสมอ และเขียนสิ่งที่จำเป็นและไม่จำเป็นกำกับไว้ด้วยทุกครั้ง เพื่อใช้ประเมินรายจ่ายในครั้งถัดไปว่าควรใช้จ่ายกับสิ่งใดเป็นสิ่งสำคัญ เจ็ด อย่าเอาเงินในอนาคตมาใช้โดยไม่จำเป็น ถ้าไม่ใช่เกิดเหตุฉุกเฉินเร่งด่วนที่ต้องใช้เงินจริงๆ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องนำเงินส่วนนี้ออกมาใช้ เพราะการนำเงินในอนาคตมาใช้ก่อน ท้ายที่สุดเราก็ต้องหาเงินมาคืนในส่วนนั้นอยู่ดี